หลายคนที่ทำการตลาดออนไลน์ คงเคยได้ยินคำว่า GDN แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่า GDN คืออะไร เดี๋ยวคลิปนี้ครับ ผมจะเล่าให้ฟัง สำหรับ GDN หรือเรียกว่า Google Display Network เนี่ย ก็คือ Banner Ad ครับ หรือรูปภาพโฆษณาที่จะไปแสดงอยู่บนเว็บไซต์ครับ GDN ครับเหมาะกับผู้ที่ต้องการสร้างการรับรู้ของแบรนด์สินค้า และต้องการให้สินค้าเป็นที่รู้จักในเวลารวดเร็ว และ GDN ครับยังเหมาะกับการ remarketing หรือให้ลูกค้าที่เคยเข้าเว็บไซต์ของคุณ และเกือบจะซื้อสินค้าของคุณ ได้เห็นโฆษณาของคุณซ้ำๆจนกว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณครับ โดยปกติแล้วนะครับถ้าเราจะลงโฆษณาแบบ Banner Ad ไปยังเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราจำเป็นต้องติดต่อไปยังเว็บไซต์นั้นๆเพื่อขอลงโฆษณาครับแต่ถ้าเราต้องการติดต่อไปยังเว็บไซต์จำนวนมาก เพื่อขอลงโฆษณา มันคงเป็นเรื่องยุ่งยากไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้โฆษณาแบบ GDN เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้ยุ่งยากแบบนั้นเลยครับ เราเพียงแค่ใช้ Google AdWords เป็นตัวกลางระหว่างเรากับเว็บไซต์นั้นๆครับ และจะทำให้เราสามารถลงโฆษณาบนเว็บไซต์ยอดนิยมทั่วโลกได้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่นในไทยนะครับ เราสามารถลงโฆษณาบนเว็บไซต์ยอดนิยมทั่วโลก ที่เป็น partner กับ Google ได้มากกว่า สอง ล้านเว็บไซต์ทั่วโลก เช่น สนุก กระปุก เด็กดี ไทยรัฐ และอื่นๆครับ ในบทเรียนหน้าครับ เราจะมาพูดถึงรูปแบบแต่ละรูปแบบของโฆษณาแบบ GDN กันครับ